สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 9 6 กับ 5 นะคะ 20 21 22 24 26 28 29 นะ 90 91 92 95 96 มี 93 ด้วยเด้อ จับคู่ก็ 6 2 2 6 6 5 5 6 6 9 9 6 9 5 5 9 นะ 9 2 6 2 5 9 6 9 3 แล้วก็ 6 2 0 เนาะ 268 264 260 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ 951 953 957 ต่อไปเป็นพิเศษ 9 กับ 7 4 กับ 2 90 91 92 94 97 93ได้เด้อหลงกับ 93 นี่เรื่อยเลย 70 71 73 75 77 79 นะคะ 927 274 74 947 791 นะคะ จับคู่ 9 2 2 9 9 7 7 9 9 4 4 9 4 2 2 4 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้เน้น 9ด้วยวันนี้ 9 กับ 2 เนาะ ต่อไปปกติ เพราะว่า 9 เราลงไว้ให้แล้วเนาะพิเศษกับเฉพาะกิจเราเลยจับ 5 กับ 3 ให้นะคะ 50 51 53 57 59 30 31 35 37 39 937 375 935 371 นะคะ 93 39 95 59 97 79 3 37 73 เนาะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็จับ 1 ใส่เด้อ931 951 971 731 351ก็อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 3 กับ 7 เริ่มแต่ 10 นะ 10 11 13 15 17 19 50 51 53 57 59 จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 5 5 1 1 7 7 1 7 5 5 7 7 3 3 7 เนาะ มีเลขคู่อยู่พิเศษกับเฉพาะกิจนะคะ ปกติกับ VIP ขี้หมดเลย จับคู่ซื้อด้วยกันแบบนี้นะ ที่คนมาแนวทางเดียวกันเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ไม่รู้อันไหนจะแตก3นะเรื่องวันนี้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ